กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมคุณแทนนะครับ วันนี้นะครับมีอะไรมาฝากครับนี่ครับผม แต่นี่คือพัสดุ อันนี้นะครับแต่หน้าในของพัสดุนี้จะเป็นอะไร นะฮะต้องตรวจติดตามได้นะครับท่านผู้ชม โอเค นะฮะก็ครับ ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์คอมเมนต์หาแล้วก็คอมเมนต์หาผมด้วยนะครับ จะไม่พลาดจะได้เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมโอเคไม่มีการเสียเวลานะครับแล้วรอรับชมผมได้เลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ข้างในของกล่องนี้จะเป็นอะไรนะฮะ นี่คือกรรไกรนะฮะ ไม่เห็นภาพนะครับ โอเคตัดเรียบร้อย อ่ามาแล้วครับ เป็นกล่องเลยท่านผู้ชม มาเป็นกล่องเลยนะฮะ โอเค โอเคเป็นกล่องเลยฮะ โอเคอันนี้คงจะเป็นกล่องซีดีเปล่า แล้วก็ หน้าปกแผ่นนะครับ แล้วก็เป็นหน้าปกแผ่น ให้ผมใส่กล่องเนี่ยนะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวจะมา ผมไม่รู้จะประกอบแผ่นยังไงนะครับท่านผู้ชม โอเคให้ผมมาประกอบ แผ่นหนังเนี่ยนะโอเคนั้นจัดให้ ขอเวลาตัดก่อน โอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ประกอบให้ประกอบแผ่นเออมาแผ่นซีดีใส่ในนี้ก่อนนะฮะ โอเคใส่ ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนี่ กล่องเปล่าๆแล้วก็ปก ปกแผ่นซีปกซีดี อันนี้ผมจะเป็นปกซีดีนะฮะแล้วก็เป็นซีดีด้วย จากนั้น นี่ เอาปกซีดีใส่เข้าไป ก็ ต้องพับก่อน พับ พับ โอเค โอเค โอเคผมน่าจะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ประกอบแผ่น โอเคผมน่าจะเสร็จแล้วท่านผู้ชม โง่ตั้งนานให้เปิด ให้เปิด ให้เปิดกล่องก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ปก ใส่ปก ปกหน้าปกหลังก็พอได้แล้วต้องมานี่ ตรงนี้เลยยากที่สุด กว่าจะได้ โง่ผมโง่ตั้งนาน เปิด เปิดกล่องก็สิ้นเรื่อง จะได้ใส่ง่ายๆ โอเคครับ ทำคลิปมาตั้งนานแล้ว โอเคคงน่าจะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ขออนุญาตไม่ใช้งานดีกว่านะฮะ ขออนุญาตไม่ใช้งานดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็น ดี วี ดี เล่น เล่นหนังได้นะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวจะฟ้องเป็นลิขสิทธิ์ได้นะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิป เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ กล่องไหนถ้า ถ้ากล่องไหนดี กล่องไหนไม่ดีอย่าไปสนใจ นะครับ กล่องไหนดีก็แกะกันได้ กล่องไหนไม่ดีก็อย่าไปแกะ ถ้าเกิดว่าของ ถ้าเกิดว่าด้านในของกล่องมีของผิดกฎหมาย สามารถไปแจ้ง ให้กับตำรวจได้ นะครับท่านผู้ชม อย่าไปอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเป็นอันขาดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับจบคลิปนี้แล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์หาผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีนะครับ